ไปหาหนุ่ม
ฮัลโหลฮันุ
อืม
อ๋อวันนี้สลีเมียนเฮือนงามใด ยังเฮ็ดปืนซ่องบอนสินะ
คอยนอนกิ้งไปกิ้งมา
นี่
อืม
มีแพทย์ยังนี่ มีแพทย์บ่
ฮะ
ไอ้สุกมานอนนี้ได้บ่
ก็ได้นอนนอน
<laughs> ก็สุกมัดให้ โอ
สวัสดีบ่สาลีมา
้ เออ มัดซะนี่แล้วก็มัดตัวนี้นี่ได้ให้มันอยู่นี่พร้อมเออ
แบบนี้
เออ
ยันลมพัดแห้งปิวหมด
น่ะโอ้
ตอนสวยนี่ลมแห้งแห้งพี่น้อง
แม่นแหละ
กะละมอกกะละมังปืดไปหมดเลย
นี่คิดยังไง <laughs> เดี๋ยวสักคนปกติซาลีจะปลูกแต่บอนแดนฮัน
เออ
มื้อนี้เพิ่นเฮ็ดไว้ซ่องบอน
เฮ็ดเพื่อบาสุกแต่ว่า
เออเฮ็ดไว้บ่สุก สบายดีท่านผู้ชมทางมื้อนี้ก็ เป็นอีกคลิปหนึงที่เบ้ากี่แก้วจะไปติดตามเกาะติดชีวิต หนุ่มลาวสาวตองเหลืองเนาะ ซึ่งวันนี้ก็คือ จะไปเบิ่งว่า บ่าวสุกกับสาวลีเนาะ ที่ว่าเขาเจ้าเดี๋ยวนี้มาอยู่เฮือนสาวลีแล้ว เขาเจ้าเฮ็ดหยังกันอยู่เนาะก็คือมาอู้มาลมกันนี่แหละเนาะ เดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์แต่ละความรู้สึกของแต่ละคน หลังจากที่บ่าวสุกก็เดินทางมาหาสาวลีเนาะ แล้วสาวลีก็ ที่จริงฮักเป็นอ้ายเป็นน้องกันนะทุกคนเนาะแต่ว่า เบิ่งอันน่ะสาวลีก็คือจริงใจแต่เราก็สิแนะนำเอาเนาะว่า ฮักเพียงเลยแต่เพียงเป็นอ้ายเป็นน้องกันนั่นแหละ จังได๋ อ้าวไอ้สุกเด้
ไปเช้านี่ไป
โอ้สุกหาไอ้สุกบ่เห็น
เอาไอ้ชุกมันนั่งอยู่นี่เด้
แล้วไปซะ
ไปหาหนุ่ม
ฮัลโหลฮันุ
อืม
อ๋อวันนี้สลีเมียนเฮือนงามใด ยังเฮ็ดปืนซ่องบอนสินะ
คอยนอนกิ้งไปกิ้งมา
นี่
อืม
มีแพทย์ยังนี่ มีแพทย์บ่
ฮะ
ไอ้สุกมานอนนี้ได้บ่
ก็ได้นอนนอน
<laughs> โอ้วันนี้สลียิ้มหมดมือเลยมันเนี่ยโอ้นี่นี่ จะเฮ็ดอันนี้นี่หวะไผทางนี่น่ะ
ผู้บ่าวไอ้ชุก
ว่าไอ้สุกนี่
อืม
โอ้เก่ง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  โอ้จะไว้เส้นยาโน่
อืมสิญา
เออเนี่ยไอ้สักจิกเพิ่นซื้อมาให้เพิ่นก็เฮ็ด กลุ่มด้วยนี่มันน่าดี
อืมน่าดี
แข้งอันนี้นี่
แกง
เอออันนี้ให้อัน ให้เนี่ย
บ่เอาสองอัน
นี่เอาสักอัน
เอาจากนำผู้บ่าวไอ้ชุกว่าอันเอาอันเดียว
เออยามันหักตีเนี่ยจงให้เจ้าตึ
ยันหัก
โอ้ไอ้สุกบ่อยู่นี่
บ่อยู่ไปเช้านี้
โอ้เบิ่งพุ่นน่ะเพิ่นเมียนฮ้อเมียนเฮือนบ่คักคนใด โอ้เมียนงามดีเนาะ ไอ้สุกจะบ่อยู่ซ้ำ เอาอันนี้ เอากาแฟทักษะไปดีๆเด้อ บัดฝนตกแล้วครับปุ๊บ
ฝนตกก่อน
ฝนตกแล้วปุ๊บอ่ะยามันเสียเนี่ยยามันเหี่ยบนอื่น เก็บไว้ดีๆ อันนี้ว่ามาหมดเอานี่นะ
บ่แม่นไอ้ลมพัด
ลมพัด
ลมแห้งเออ
อ้าว ลมพัดเมื่อใด
ลมพัดที่เช้านี้ลมปัว
เออ วันเสาร์นี่นะ
เออ
โอ้ เอาไปเลยอ่ะ
ลมมันตื่นมาช่วย มาช่วยลมพัด
เออ ตอนลมมันแห้งแล้วเนี่ย
เออ ต้มลมแห้ง
เออ แปลงเอาใหม่เด้อ บ่ค่ะ อีสุกมาเฮ็ดให้เด้อ
โดย
โอ้ย มื้อนี้เพิ่นปักม่วนแท้เด้ สาลีเพิ่นน่ะ
แปลงตูบก่อน
เฮ็ดหยัง แปลงตูบ
เออ แปลงตูบ
แปลงแนวใด
แปลงนี้
เออ
ยันแดดถึก
เออ เด้อ แปลงเอา
แปลงสองเทื่อ เจ็ดเทื่อ เอา
เอา จะหักมันนั่นน่ะ เอาจงไว้แม่ จงไว้ตามเฮ็ดเจ้าดู
ตักหมากเผ็ด
เออ
มือดำหมด
<laughs> เอา ฝากเพิ่นเฮ็ดเอาดอกเบิ่ง เฮ็ดจะได้
แกะบ่นึ่งก่อน
เออ บ่ยิงตัวคนเดียว นอนคนเดียว อยู่คนเดียวเนาะ
อยู่คนเดียว
เออ เหงาบ่อยู่คนเดียวนะ
ฮะ
เหงาบ่ ง่อมบ่
ง่อม
ง่อมนี่
เออ ง่อม น้องสาวบ่อยู่เด้ น้องสาวไปเฮ็ดเวียกนำเขาเนี่ย
ไผ น้องสาวผู้ใด
ไป
น้องสาวอีติ๊กนะ โอ้ เพิ่นสิจัดเฮือนเนี่ย เอา เฮ็ดจั่งใด เอา โอ้ สาวหลียิ่งเก่งแห่งเผ่าตองเหลือง
แปลงก่อน
เออ เอาเลย เพิ่นเฮ็ดเอาเอง
เฮ็ดเอาเอง เอา
เออ เออ เก่ง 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 สมเสย เฮ็ดเอาเอง
ลมบักแฮงๆ เช้านี้ลมหัว
อ๋อ แล้วก็ถ้าเฮือนก็บ่ทันได้เฮ็ดจักเทื่อเนาะ ดีเนาะ อดจะรอเนาะ
อดจักหน่อย
อดจักหน่อย ผู้ใหญ่เพิ่นกำลังสิดำเนินการ
จักหน่อยก็หื้นมือ
เออ อดจักหน่อยก่อน อดไปก่อน
อดไปก่อน
เขาเจ้าก็รออยู่เนาะ รอความหวัง เฮือนหลังใหม่ สาวหลีอะ
อ้าว ตัวนี้พูน
<laughs> พุ้นน่ะ ปิวไปพุ้นอีหลีเนาะ ไกลแท้ว่า อันนี้ภาษาเจ้านี่นะ
ฮะ
ภาษาเจ้าตัวนี้นะ
บ่ อีคนไทย
เออ พ่ออีไทย
เออ คนไทยเฮ็ด
เออ
แม่นน้องเฮ็ด บอกคนไทยเฮ็ด
เออ สิได้นี่แนวนี้นะ อันนี้สนิทกันโอ้เนี่ย ดี กาสนิทกันโอ้ มันจึงสิได้ กาสนิก่อนมันจึงสิอยู่ โอ้ย สาลีคนงาม ก็บ่อยู่พอเขาได้หรอก เนาะ แต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดไปเอา ตามภาษาของเพิ่น
โอ้โหน้ำมันเลยโดนหมด
รถน้ำมันแล้ว ปิ้วไปใกล้แท้ มาเฮะ มาถึงพี่นะ มีแต่บังแดดสินะเนาะ
นี่
เอาไว้บังแดดมา โอ้ยลมพัดก็คือเก่าหั่นแหละ นะ มีจักอัน หมดแล้วเนอะหมดแล้ว
เออ
โอ้ยเท่านี้แหละ เอา อันนั้นจะออกเดี๋ยวนะ
อันนี้เพิ่มก่อน เพิ่มแล้วก็เอาก็มัด
ปะใส่
จะอยู่
อยู่แล้วเนาะ
เออ ฮับเป็นเนี่ย
ฮะ
ฮับเป็นเนี่ย มันยันลมยันพัด
เออเอานั่นทำไมปกไว้ เออทำไมเอ๊ะแม่นั่นน่ะมาสิ อ้าวเป็นยังมา
เห็นลมหน่อยหนึ่ง
โอ้เอาขับอีกหนึ่ง
อันนี้เนี่ย
ขับอีกเอา
ช่วงสวยเนาะ ลมแห้ง
เออเอาลงรูปแม่เอาไม้ออกก่อนเอาผ้าบัดเอาลงไหมผ้าบัดนะ
เช้า
เอาลงรูปผ้าสีเขียวน่ะ เออเอาไปลุ่มพอเลย มีขัดนี่ไง มีต้องมัดเลย
สวยหลังคา
ขัดไว้พัดลม ขัดกับปิวเวิ้งเลย
เออ
มัดให้เพื่อนกัน ขัดเนี่ยมัดนี่ไว้ อยู่ดอก สำซาทางกันไหม
เออ
อันนี้สำซาทางมานี่เนาะ
อันนมแห้งยัน ปิวมัด หล่นแป้ง
อาจจะแป้งฮะเนื้อสำหรับกระเทิน
เออ สิได้สิเฮ็ดเรือนใหม่แล้วครับ
เออ เฮ็ดก็เฮ็ดกันย่อยสว่าบ่เป็นตาเฮ็ด
เออ เออแต่ดีไปแล้วใส่เฮือน ไปที่แก้ว อ่า
ตอนนี้เพิ่นก็ จริงแล้วจักบ่มีผู้พาเฮ็ด
เออ
ถ้ามีผู้พาเฮ็ดเราเฮ็ดบ่ทุกอย่าง
เออ
เรามั่นอยู่แต่ว่าเกินว่าคาดผู้นำพาเฮ็ด
เออหัวหน้าครอบครัว
คือให้เรื่องเราก็เฮ็ดคนเดียวมันจะแนะนำให้เดียวเราก็ยังเฮ็ดเอาเองเนี่ย
เออปลูกมันปลูกหยังเนาะ
เออเป็นคนมั่นอยู่แต่ว่าคาด เกินว่าคาดผู้นำ
อืม
ผู้พาเฮ็ดพาสร้างนั่นแหละ โอ้คัน มีผู้ใดที่เป็นมันดีแต่ก็โอเคอยู่
อืม
เอาที่โอ้แบบใกล้มากกันนะครับ
<laughs> เรียบร้อยเพิ่น
เออ
ไปเนาะเอ้า
เอารถ นี่เนาะที่ว่าตอนนี้ก็ ถึงสาลีเฮ็ดเฮือนเรียบร้อยบ่สุกก็มาพอดี ที่อันน่ะเดี๋ยวนี้จะมาเฮ็ดมาเบิ่งเนาะว่าอันน่ะ หนุ่มลาวเพิ่นมายามชาวตองเรื่อง <laughs> มาเบิ่งสาลีเพิ่นเจียมเฮือนท้าแล้วก็ <laughs> พี่น้องไฮไลท์พิเศษ <laughs>
แข่งวันนอนแล้ว
ไปบ่โดนท้าแล้วเนี่ย ลี
ยัง
คันไอ้สุกนอนนี้นำได้บ่
ก็ได้นอนน้ำห้องบ่เป็นหยัง
นอนละลาก็ ฮะ
นอนบ่ได้จูบเด้
นอนบ่ได้กอดก็ได้บ่ โอ้เพิ่นแป้งอันตอนรับ ผู้บ่าวดีใจบ่ไอ้สุกมาหาน่ะ นะ
นี่ตื้มก่อน
มาเต็มนี้เออสิฮะไอ้สุกมันให้ได้แม่
<laughs>
อือ
ให้บ่สุกมันให้เนาะ
บ่สุกมันให้ โอ
สวัสดีบ่สาลีมา
้ เออ
นี่คือฮะ
มัดซะนี่แล้วก็มัดตัวนี้นี่ได้ให้มันอยู่นี่พร้อมเออ
แบบนี้
เออ
เออ
ยันลมพัดแห้งอันปิวหมด
น่ะโอ้
ตอนสวยนี่ลมแห้งๆพี่น้อง
แม่นแหละ
กะละมอกกะละมังปืดไปหมดเลย
นี่
มันยัง บ่ค่อยบ่ไปหรอก
เขาก็
นี่ ค่อยบ่ไปค่อยบ่ลงหรอก
เป็นไผ
กูบ้าบ่
เป็นผู้บ่าวนี่หลี
กูมีเมียเหรอ
มีเมียเหรอ
เจ้าก็เห็น
เอายัง เอิ้นเจ้าซะนะ ฮะ
หมอเขาตั้งมักอยู่
เขามักเจ้าหวะ โอ้เซ็ตเนี่ย ว่าสุกไอ้อกหักวะซะนะ มีผู้บ่าวมักแล้วพอแห้งแล้ว โอ้ อันนี้มันฮื้อเนาะ เพิ่นสลีเพิ่นปลุกมานะ กูสร้างกูซ่าซอยกันเนี่ย แปลงหอแปลงเฮือน สลีกะแปลงเฮือนท่าบ่าวสุกก็เด้เนาะลีเนาะ ไอ้สุกนอนนำสิหานอนเด้อ หานอนบ่ล่ะ สนะไอ้กี้นอนนำเอาเนาะ ไอ้กี้แก้วนอนนำเอาเนาะ นอนนี่นำเนาะ ไอ้สุกไปนอนพุ่น
บ่
บ่ได้
เจ้านอนอยู่นำอีมี่หั้น
โอ้ ไอ้นอนนี่นะ จักนอนนี่นะ ได้บ่
บ่ได้ อ้ายเจ้าไปนอนนำอีมี่หั้น
สันหาผ้านอนซั่นน่ะ
เนาะ
น้องสิหาผ้านอนนี่นะ เอ๊ะ
น้องบ่มัก
บ่ น้องสิหาผ้านอนนำนี่นะ บ่อนนี่นะ
สักจึกบ่
ไอ้สักจึกนี่
ไป
สักจึกนี่ หรือไอ้สุก
บ่าวสุก
ไปสุกเอา โอ้ย เอาไปสุกนะ คนแปลงบ้านว่างามๆ ก็ได้ <laughs> มีแพทย์บ่ธรรมดาเด้ สาวลีอ่ะ โอ้
เฮ็ดเป็นหมดทุกอย่างเนาะ พี่น้องเนาะ สาลีเนาะ
แม่นล่ะ เป็นล่ะ ต่างแต่ว่า
หลังคาก็ได้
โอ้ ให้กระทั่งผู้เดียวหมดเด้ โอ้ แม่ย่าเพิ่นมายาม มาติดตามลูกไผแล้วนี่เนี่ย โอ้ เดี๋ยวนี้แม่ย่าก็
งาม
งาม มื้อนี้เฮ็ดงามทั้งสอง แม่ย่ากับลูกไผงามทั้งสองคนเลยเนาะ
เจ้าต้มข้าวแล้ว เจ้าต้มข้าวแล้ว อ้าย ไป มาเข้าเลย
นี่ โอ้ย เออ แม่ย่าก็มาเฝ้าลูกไผขนาด ย่านลูกไผมีผู้บ่าวใหม่ ปะลูกเขย เออ ปะลูกชาย <laughs>
ไปเริ่ม เนี่ย
มาเบิ่งไอ้สุกซื่อติ นี่
ผู้บ่าวสุกนี่
เบิ่งผู้บ่าวไอ้สุกนี่ เออ เรียบร้อยแล้วนะ แล้วแล้วนี่ โอ้ วันนี้สาลีดีใจ ดีใจโอ้เนาะ สาลีเนาะ ไอ้สุกหลายมื้อแล้วเด้บ่มายามเนาะ ด้นแล้วบ่ไอ้สุกบ่มายามเนี่ย จักมื้อแล้ว
บ่
จักมื้อแล้วไอ้สุกบ่มาหานี่นะ ด้นบ่
ด้นโอ้ ข้อยอยู่ ข้อยก็บ่เห็น
บ่เห็นไอ้สุกจักเทื่อ
เห็นแต่อ้ายบุญนำกับอันจุมื้อนั้นนะ เข้ามานะ
ลายกี่แก้วเห็นบ่
ที่เห็นอ้ายมาสองสามคืนแล้ว
มาตลอดเนาะ โอ้ บ่สั่ง บ่เบื่อกันติ
บ่ได้สั่งกัน
เออ คือว่ามาดูอีสั่งกันซะดอก มื้อนี้อ้ายสุกมาหาแล้วดีใจแล้วเนาะ โอ้ย มนต์ฮักหนุ่มลาวสาวตองเหลืองเนาะ มื้อนี้เนาะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความสุข อีกหนึ่งซีซั่นที่ว่าเฮ็ดให้สาวลีเริ่มมีชีวิตชีวา ฮึกฮือขึ้นต่อสู้อีกคือหนึ่ง ย้อนบ่าวสุกเข้าไปแต่ละบ่อนนี่ถามหาน้องตลอดเด้
ดีใจ
เนาะ เออ
ดีใจเนาะ
เออ เพิ่นแท้เพิ่นมีกำลังใจในสู้ต่อเนาะลีเนาะ โอ้ นี่เห็นบ่ <laughs>
ดูดิ
ก็ดีเนาะ
โอ้มัน
ไอ้สุกก็ตั้งใจเดินทางมาแต่ซะก็
อ้าว มันรถทับที่เช้านี่ดิ
เมืองคำเกิดพี่น้องหลักซาวเมืองคำเกิดแขวงบริคำไซเนาะ
โอ้อยู่ทางภาคกลางของประเทศลาวผู้ใดทุกคนเนาะ
เลย
ขี่รถมากะส่วนสิฮอดไชยะนี้นอน
นอนอยู่เวียงจันทน์คืนหนึ่งนอนอยู่ เมืองเพียงบ้านนากองหัน2คืนพี่น้อง
นากอง 2 คืน
มื้อที่3จังมาฮอด <laughs>
โอ้มาไกลได้ไอ้สุกนะ
เป็น3คืนแล้วเนาะ
เออ3 คืนส่วนจะมาฮอดเซาลีนี่นะบ่ธรรมดาเด้ โอ้ย้อนขึ้นฮอดเซาลีหลายเด้จึงดันดนมาตั้งแต่ภาคกลางของประเทศลาวพุ่นน่ะขี่รถเมล์ก็2ต่อ3ต่อส่วนสิฮอดเซาลีเนาะ โอ้ สาลีก็ดีใจแล้วมื้อนี้นะที่ว่าเป็นอย่างน้อยก็มาเติมเต็มความสุขให้สาลี เพิ่นก็รอคอยจังได้ก็ถามมาแต่ไอ้สุขเนาะ
จากน้อยนี่ก็ไปนอนอยู่พุ่น
ไผ
ไม่ยัง
โอ้ ย่างมื้ออื่น
เออมื้ออื่นค่อยกลับมื้ออื่นกลับแต่เช้ากระเทินกลับแล้ว เจ้าสิกลับแล้ว มันพอแดงเนี่ย
เออแม่น
เจ้านอนพี่ติ เออ นอนคือการเมื่อเช้าค่อยเมื่อ
มื้ออื่น
มื้อเช้าเมื่อแต่เช้า มื้อนี้กันไปกันก็ค่ำพ้นละ เนาะนอนยามซาลีก่อนเนาะลีเนาะให้พวกอันนอนยามบ่ ไอ้นอนนี่นำบ่ ปู่ช่องบอลยังมาปู่ไปช่องบอลที่ปกติคือบอลเดียว มื้อนี้เนี่ยแปลกเด้อ เฮ็ดหยังมีคิดหยังคิดหยังไว้ <laughs> เดี๋ยวสักคนปกติซาลีจะปู่แต่บอลแดนหัน
เออ
มื้อนี้เพิ่นเฮ็ดไว้ช่องบอล
เฮ็ดเพื่อบ่สุกแต่ว่าหลายยาว
เออเฮ็ดไว้ประสุกนี่ เดี๋ยวกันไปนะทุกคนเนาะ ให้ซาลีมีซีซั่นหน่อยนึง
เนาะ
เนาะทุกคนเนาะที่ว่า
โอ้ยมันแรงแล้วก็จะกลับไปบ้านแล้ว
เดี๋ยวจากน้อยบ่าวสุขจะกับซาลีเพิ่นจะพากันไปแต่งอยู่ขอกินเนาะเดี๋ยวเราไปฝากไปติดตามช่องบ่าว
สุขสันต์ทราเวลเด้อ
สุขสันต์ทราเวลเนาะเพิ่นจะลงคลิปเรื่องการแต่งอยู่ขอกินกับซาลีเมื่อค่ำนี้เนาะซาลีแต่งให้ไอ้สุขสันต์กินเด้อ
บ่ฮู้ว่าเพิ่นจะเฮ็ดเมนูหยัง
เออเดี๋ยวไปเบิ่งเนาะติดตามช่องเพิ่นเนาะสำหรับคลิปนี้ที่ว่า
ไปสาลี
ก็เป็นอีกคลิปหนึ่ง EP เนาะที่บ่าวกี่แก้วแล้วก็ กับซาลีกับบ่าวสุขสันต์เพิ่นเนาะได้มาติดตามเบิ่งอันนั้นก็เป็นเคินว่าให้ทางซาลีมีความสุขคือเนาะแต่ที่จริงไทยใต้แท้ๆนี่ก็ ฮักกันแบบ อายแบบน้องกันนี่แหละเนาะอายแบบน้องเนาะ ก็ให้อันน่ะก็บ่ได้ฮักกับมาซาลีดอกมีแต่ลาซาลีก็ฮู้แล้วว่า ฮักแบบอายเป็นน้องกันนะมาแล้วก็ให้เราดีใจซื่อเนาะดีใจเป็นการยอกล้อกันไปซาลีก็เข้าใจแล้วเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวกี่แก้วจะขอลาไปก่อนเนาะอย่าลืม1ไลค์1แชร์คือเก่าทุกคน ก็เป็นกำลังใจ ให้ทีมงานพวกเราและก็ที่สำคัญบ่ข้ามโฆษณา สำหรับคลิปนี้จะขอลาไปพร้อมกับบรรยากาศยามแลงที่หมู่บ้านเผ่าตองเหลือง ขอจบคลิปไปเพียงนี้เนาะ หนุ่มลาวสาวตองเหลืองขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสบายดี